สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กันใน hide.io วู้ hide.io hide.io ถ้าใครอยากโหลดไปเล่นนะฮะ ระหว่างรอเพื่อนเนาะ โอ้ไม่ต้องบอกหรอกเนาะ hide.io นะคะเป็นเกมยุคดึกดำบรรพ์เป็นเกมซ่อนแอบที่เราจะต้องปลอมเป็นสิ่งต่างๆ เพื่อซ่อนแอบนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองรอกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้เป็นอะไร โรงพยาบาลนะครับผมนะ โรงพยาบาลเราจะได้เป็นคนซ่อน เราเป็นโคมไฟผ่าตัดนะครับผมนะ นี่มันห้องอะไรเนี่ย ไม่ อันนี้ไม่ใช่ห้องผ่าตัด ไหนห้องผ่าตัด ห้องผ่าตัด ห้องผ่าตัด นี่ละมั้ง โอเค แล้วเราก็ถ้าเราล็อกไว้นะฮะ เราสามารถไปดูห้องอื่นได้เลยไหน มีห้องผ่าตัดยกเว้นห้องนี้ไหม ห้องนี้ไม่ใช่ห้องผ่าตัด ตรงนี้ก็คงจะเนียนที่สุดแล้วล่ะมั้ง เพื่อนเขาให้ไปแอบฝั่งนู้น 1412 นี่เราแอบอยู่นี่ เป็นไง เป็นไงเนี่ยขยับไปแล้วก็ล็อกไว้นะ ไหนเพื่อนอยู่ไหนอะส่งอิโมจิหลอกล่อสักหน่อย ในห้องนี้ไม่มีเลยเนาะ ต่อไป ไหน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  โอเค รอเวลานะว่าเพื่อนเขาจะมาไหม เกมนี้คือจะเป็นเกมที่ใช้เวลาลุ้นและนานมาก คือผมเสียนมากเลยนะทุกคนแบบโรงพยาบาลนะฮะ ไม่เคยมีใครหาเจอเลยฮะเดี๋ยวรอดูนะครับผม ก็คือผมชนะแน่นอนทุกคนรอบเนี้ย รับรองเชื่อใจผมครับ ไป รอเวลา ไหนไปดูเพื่อนหน่อยสิ เกินปุยมุ้ยกับ เอาเลย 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 เอาไม่สงสัยอีกเนาะ ดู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 โอ้โห อ๋อ มันฟื้นฟูตัวใหม่ เขาจะไม่เห็น ไหนมีไหม เรานี่ไงเกินปุยมุ้ย1412แล้วก็ไอ้นั่นแล้วก็ใหม่ๆแล้วก็วันใหม่ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ โอเคมีอยู่ไม่กี่คนนะผมนะ ตอนนี้เป็นไงผ่านไปแล้วครึ่งเกม เราก็ ยัง ค้างเราก็ยังไม่มีคนหาเจออีกเหมือนเดิมนะ ส่งอีโมจิเทพไปสักหน่อย ผมแอบอยู่ตรงนี้นะทุกคน ดึง ดึงเฮ้ย เฮ้ย ดึง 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 ดึงเอ้ย เมื่อกี้วิ่งผ่าน ดึง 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 เฮ้ย กระโดดดึงดึงต่อหน้าต่อตายังไม่เห็นอีก ดึง ดึงเมื่อกี้น่ะ เนี่ยต้องอยู่ประมาณนี้เนาะ ประมาณนั้นออกมาหน่อย โอเค โอเคเราปลดล็อกดีกว่า 7 6 5 4 3 2 1เย้ ชนะแล้วเป็นไงเห็นไหมบอกแล้วแบบนี้ไม่มีคนหาผมเจอหรอก <laughs> ต่อไป Block World อันนี้ยากทุกคน คือแบบเราจะหาที่แอบได้ยากมาก อยู่รอดจนจบเกมอ๋ออันนี้เป็นเกมกิจกรรม ไหนอะตัวเรา อยู่ให้รอดทำไงอะ เตรียมพร้อมกำลังจะเห็นผู้เล่นคนอื่นอ๋อโอเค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  เกมแนวปักกัว ตีคนเหรอ อ๋อตีคนให้ตกนะฮะตกสวรรค์ ตีคนให้ตกตีคนให้ตก นี่ดูเหมือนเพื่อนเขาจะยังไม่รู้เอ้ย คืออะไรอะทุกคน ให้เรียกยังไง คืออะไร อยู่ให้รอดจนจบเกม อ่ะ คือ โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะรอนะจนจบเกมเลย คืออะไรอะ ต้องตีอะไรหรือทำอะไรยังไง เก็บหัวใจ ดึง ดึง อ๋อ เราต้องตีเพื่อน ก็คือตีจนกว่าเพื่อนจะตาย นี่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 เล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว ตาย พร้อมกับโฆษณานะฮะ นี่คือปัญหาที่ไม่อยากจะตาย ข้าม อ๋อ ก็คือตีเพื่อนจนให้เพื่อนตาย โอเค เข้าใจแล้ว ไม่เคยเล่นด่านแนวนี้นะคะผม คนนี้เป็นผู้รอดชีวิตตะบึก You happy and you know we clap your hand แตะแตะ You happy and you know we clap your hand แตะแตะ ต่อไปเป็นด่านบ้านนะคะผมนะ ด่านสุดท้ายแล้วนะทุกคน เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง วันนี้เราเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะเปลี่ยนสิ่งของเป็นหนังสือ หนังสือ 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 นี่นี่นี่ เอามุมมองลงสักหน่อยแล้วก็กระโดด กระโดด เข้าไม่ได้อะทุกคนทำไงอะ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไม่ไม่ไม่ทุกคนมันต้องแบบว่า เข้าไปแล้วก็เข้าไปแอบชั้นบนชั้นบนหน่อยมันจะถึงจะเนียน ก็ เอาไว้ฝั่งนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ ล็อก เป็นไงทุกคนเนียนไหม ถือว่าผ่านไหมทุกคนผ่านไหมผ่านไหม เพื่อนก็คงไม่นั่นหรอกเนาะ ใช่ ไม่ใช่ ไงเป็นไงคนไป รอก่อนนะผมนะ ดูซิว่าจะมีใครเจอเราบ้างไหมไป เฮ้ย ทำไรอะ เดินมาทำไม อย่ามาแถวนี้ แถวนี้คือเขตต้องห้าม ห้ามเข้า ห้ามเข้า โอเคไหม ผ่านไปเร็วมาก เหลือกันอยู่สัก อย่าเข้ามา เหลือกันอยู่3คน แล้วคือแบบ oh no เหลืออีก100อย่าเข้ามาบอก100รอบแล้วไง เหลืออีก อย่า เหลืออีก ประมาณ120วินะครับผมนะ บอกว่าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา พวกนี้นี่เนาะ ไม่ฟังคำสั่งสอนของอาจารย์เลย โอ้เขาบอกว่าอย่าเข้า อย่าเข้า นี่ก็จะเข้ากันทีเดียว โอ้ เข้ามา เข้ากันนะ เข้าไป เข้าอีกแล้ว เข้าเลย เข้าเลย ไม่ว่าแล้วทีเนี้ย เข้าเลย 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 เฮ้ย3 ต่อ 3ทุกคน คนหา3คนซ่อน3เอาแล้ว นี่ไงมะเขือเทศ เออ โดน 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 2 ต่อ 3 อย่าเข้ามานะ เข้ามานี่มีหลักฐานนะ เอาไปฟ้องร้องได้นะ อย่าเข้ามานะ เออ เข้ามานี่มีหลักฐานนะเฟ้ย เข้ามามีหลักฐาน แน่จริงก็เข้ามาดิ เออ แน่จริงก็เข้ามาดิ เข้ามาเลย เข้ามาเลย ไม่เป็นไรหรอก ไม่ว่าแล้ว ไม่ว่าแล้ว ค้าง ไม่ว่าแล้ว ไม่ว่าแล้ว เข้ามาเลย เข้ามาเลย เออ นั่นแหละ ดีมาก อยู่หนังสือตรงนั้นน่ะ เอ้ย เหลือเราคนเดียว ตืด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  ไปทุกคน หนังสือ เอาละ เพื่อนตีแต่หนังสือแล้วทีนี้ ไม่สนละ ตีแต่หนังสือ โห หนังสือตรงนั้นเต็ม หนังสือเรานี่มันไม่ค่อยมี เอาแล้ว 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 อย่านะ ตรงนี้ไม่ใช่ เออ ตรงนี้ไม่ใช่เหตุต้อง อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ตรงนี้คือเขตต้องห้าม อย่าเข้ามา อย่าเข้า ชนะแล้ว ชนะแล้ว ตืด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  โอเคนะครับ ก็จบกันไปเร็วเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมนะ อุ๊ย ได้เป็นหนังสืออีกแล้วเหรอ แอบตรงไหนดีอะทุกคน ติ๊กตอกอะ ติ๊กตอก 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 นี่ก็ โอ้โห เป็นซะใหญ่เลยเนาะ นี่อ๋อ ไม่ควรเนาะ ซ่อน เราต้องซ่อนแป๊บนึง อันนี้ห้องอะไรอะนี่ห้องนอน มีหนังสือลงมาแล้วก็กระโดดเข้าไป จึ๊บ จึ๊บ เออ เออ โอเค ทุกคน ต้องเนียนนะ ต้องเนียน ต้องชนะด้วย ชนะเฉย เป็นไง เนียนปะล่ะครับ บ๊ายบาย